วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่สร้างมิตรภาพกัน โดยเกมนี้จะสอนให้เรากับเพื่อนๆรู้จักคำว่าสามัคคีคือพลัง เราจะต้องร่วมมือกับเพื่อนๆในการผ่านด่านแต่ละด่าน ดูจบแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ รับรองรักกันมากกว่าเดิม ผมการันตีได้ เริ่มด่านแรกกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ใครพาเพื่อนตายทุกคนก็จะมาเริ่มใหม่แบบนี้นะครับผม ซึ่งก็ ไม่มีความสามัคคีกันเลยนะครับ รู้ว่ากระโดดไปไม่ได้ก็ไม่ต่อตัวกันนะครับ นี่ความสามัคคีของเราอะของพี่สีแดงนะเว้ย เออเรียงกันเป็นตัวบันไดเรียงเป็นบันได สวย ดันกันเพื่อมันดันกันได้นะ เอาเว้ย
เออ
โอ้ยไอตัวสีเทาใครวะ ตอนนี้ทีมเรามันเหลือแค่นี้ละ ทุกคนเริ่มแบบหมดศรัทธาในตี้เราละเขาออกกันเกมกันหมดละ เหลือแค่เราเว้ย
ใช่พี่
ไอตะวันความหวังของทีม โอ้โหมันรีบไปไหนวะไอตัวเนี้ยความหวังไอตะวัน ถ้าพลาดขอให้เป็นหมัน <laughs> ไม่มีลูกเลยตะวันไม่ได้รอบนี้ขอให้เป็นหมันสองชาติติดต่อกัน
เออ
อย่าเพิ่งทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆคำดาว เอาเหยียบหัวกันไปไม่ได้เหรอ
เออ
เอางั้นพี่ก็ไปด้วยกับตะวันเลย
ได้ดีได้
เย้เข้าประตูครับอะไรวะอุ้ยด่านนี้น่ากลัววะ
เออโอ้โหอันนี้แหละ
ด่านวัดใจว่าใครมันจะเป็นไอ้โง่ที่โดนทับ เอาไปเมื่อกี้พี่แค่วอร์มรูนี่ของพี่น้องรูนี่ของ <laughs> จะมาเข้ารูเดียวกันทำไมวะ
เอาผมคนแรก
รูนี่ของพี่นะ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> พี่แท้ผมขอคนแรกเออ
เอ้ยมันดันก็ได้มันดันก็ได้ไอเราวิ่งไม่เข้ารูไม่เข้ารู
พี่แท้
เฮ้ยขอรูสอง
เออเออ ตรงนี้ดิตรงนี้ดิ ไปไปไป
ไป ลงนี้ละกัน โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
มันไกลยังวะ ไอตะวันโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เกือบ
go to my head นั่นไงมันบอกให้ขึ้นบนหัวมันเนี่ย
go to นายหยุด
follow me เห็นไหม follow me เฮ้ย
ก่อน
เองก็จะไปอย่างเดียวเลย follow me ดึงมันกลับมาไอตะวันดึงมันกลับมาดึงมันกลับมาบอกให้มันใจเย็นๆก่อน
<laughs>
ใจเย็นๆดิใจเย็นๆกลับมานี่
เออ ไอ้มัน
ดึงชักเยอะพี่ต้องถ่วงน้ำหนักให้ประมาณนี้
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ใช่หรอ
พี่ถ่วงน้ำหนักให้มันอ่ะโดด
ให้มันไปก่อนดิอ่ะ
ตอนต้องให้สีดำไปดิไอ้ตะวัน
ผมเซียนเซียนพอ
เฮ้ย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 
เกือบอะไร
อ่ะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนดิไปเหยียบไม้ข้างบนไปเหยียบข้างบนกระโดดขึ้นไปตะวันเก็บเหรียญข้างบนโอเคไหม
เออ โอเค มันจะโดดได้เหรอ
นี่ไง นี่ไง
ผมโดดไม่ถึง
ไอ้ ตะวันไอ้ตะวันครับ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 เออ เออ ลาวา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 
เอาใหม่เราเก็บตัวนี้ก่อนพี่ใจเย็นโอเคไหม
เฮ้ยเนี่ยมันใช้แรงเหวี่ยงดึงได้ไหม
โอ้ เราจะทำไมพี่เราเก็บธรรมดาไหม
ไอ้ตอนพี่อยากลงไปข้างล่าง
อย่าเพิ่งเราเก็บอันนี้ให้ไปก่อนเออ เห็นไหม
เออพี่โดดไปละ
เออ
ซาซาเกโยซาซาเกโยโอ้ ยสามมิติไอ้ตะวันเออสวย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 อีกเหรียญเดียวเหรียญนึง ขึ้นใครไอ้พาไปใส่ลาวาทำไมล่ะโอ้ยมีตามมั้งวะ มานี่มานี่เออ
เอาไปเอาไปผมขอแก้ตัวผมขอแก้ตัว
มาได้เวลาซาซากิโยละใครจะลงไป ไม่ทันแล้วลูกพี่เอ้ยมันจะดันกันเองทำไมวะ
พี่จะร้อนผมทำไมแค่นี้มันยากอะไรพี่ถูกไหม
อ่ะเล่นแบบมีสตินะไม่ซาซากิโยละ
อ่า
เดี๋ยวพี่ลงไปเองเพราะพี่เอ้ยไม่ตะวันต้องลงไปเพราะพี่มีสติในการควบคุมซ้ายขวาตะวันโดดลงไป ถ้ามันเอาโดดลงไปเลยเหรอวะ
อะไรอ่ะ
โอเคพี่ควบคุม
เออ
ดึงดึง ดึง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 
ดึงอยู่
เดี๋ยวพี่พาหลบ
มันต้องลงไปข้างซ้ายมันมาจากข้างซ้ายอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้เดี๋ยวเรารอจังหวะไอ้ลูกกันหันลอยมาทางฝั่งซ้ายพี่จะพุ่งด้วยความรวดเร็วตะวันวิ่งไปข้างหน้าเลยนะ
อย่าเพิ่ง เร็วพี่ลงมาแล้วมาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่มองไม่ทัน
โอ้โห ขวาล่างขวาล่างเราดีๆเห็นไหมมาแล้วมาแล้วเอามาเลย
ไปวิ่งวิ่งยาวเลย จังหวะนี้จังหวะเก็บเหรียญ เลยวิ่งกลับมาทำไมวิ่งกลับมาทำไม บอกให้วิ่งยาวมันฟังไว้เนี่ย
พี่แดเอ้าผมกลัวพี่ตายไงเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วพี่ลบลบ เออ
ของจริงนะ
เฮ้ยพี่จะรู้
ของจริงนะมานี่มานี่ตะวัน ของจริงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะโดนทำไมอ่ะจะโดนทำไมจะโดนทำไม
โดดไปซ้ำเลยตะวัน
จะโดนทำไม
ตะวันซากิโยซากิโย ซากิโย
พี่แจ๊อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ไป ไป ไปกลับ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 เออ ไป กลับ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 
ฮะ
พี่ว่าด่านสุดท้ายอันเนี้ยกลับดีตะวัน ไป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  ดึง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 ครับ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 
นิ่งหนังนิ่งนี่
ครับ กลับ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  เฮ้ยเฮ้ยมันเด้งแรงมันเด้งมากตรงเนี้ย โอ้โห เฮ้ยไปไปไปวิ่งวิ่งจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยรออะไรอ่ะ กลับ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 ก็
Ah, ooh. I'm not one of those who easily can open up and let somebody close. No, I'm not one of those who is the center of attention. I'm not one of those. No. Some people might.